เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ วัดบางหลวงยินดีต้อนรับนะคะ ในจุดที่สองที่เราได้พาทุกๆท่านเข้ามากราบไหว้ขอพรก็คือในพระอุโบสถของเรา ในพระอุโบสถของวัดบางหลวงนะคะ พระประธานในพระอุโบสถ พระนามของท่านหลวงพ่อใหญ่ หลวงพ่อใหญ่ถือว่าเป็นพระประธานที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดปทุมธานีนะคะ หลวงพ่อใหญ่จะสร้างไว้ เป็นองค์ใหญ่ซึ่งเราไม่สามารถจะขึ้นไปปิดทองได้ ทางวัดก็จะได้สร้างองค์จำลองไว้เพื่อให้ท่านได้ปิดทองกันนะคะ อีกองค์ด้าน ขวามือของฉันเนี่ยคือหลวงพ่อเพชร หลวงพ่อเพชรถือว่าเป็นพระศักดิ์สิทธิ์คู่วัดบางหลวงมาเนิ่นนาน หลวงพ่อเพชรเป็นพระที่ขุดพบในคลองละเต็ดใหญ่นะคะ ขุดพบขึ้นมาปุ๊บ เขาก็จะ ประชาชนเนี่ยค่ะก็คือจะซ่อนหลวงไว้ไม่ให้หลวงรู้ ก็เลยกลายเป็นที่มาของวัดบาง เมื่อก่อนนะบังหลวงไว้อะกลัวหลวงอ่ะจะกลับเข้ากรม ก็เลยกลายเป็นที่มาของวัดบางเรียกกลายกันมาเป็นวัดบางหลวง หลวงพ่อเพชรหน้าตักกว้าง 25 นิ้วสูง 39 นิ้วถึงพระสุคตของท่านนะคะ คุณลักษณะพิเศษของท่านนะพระหัตถ์ซ้ายของท่านสามารถขยับได้ตอนที่ขุดพบนะคะ ตอนที่ขุดพบในคลองละเต็ดใหญ่เยื้องๆวัดบางหลวงเนี่ยก็จะมีทุก 3 ชิ้นส่วนด้วยกันนะคะ 1 ชิ้นส่วนคือฐานของท่านแล้วก็องค์ของท่าน แล้วก็พระหัตถ์ซ้ายที่หนูกล่าวถึงนะคะ เวลาพี่ๆที่เขารู้ว่าจะมาขอพรนะคะกราบไหว้ขอพรพระหัตถ์ซ้ายของท่านเนี่ยสามารถขยับได้ เราก็ขยับ 3 ครั้งนะคะ ขอพร อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่ทุกๆคนได้กราบสักการะบูชาหลวงพ่อเพชร หลวงพ่อเพชรขุดพบเมื่อ สมัยก่อนใช้คำว่าไม่มีวันนะแรม4 ค่ำเดือน 11 ก็เลยกลายเป็นงานประจำปีของท่านที่จะสมโภชท่านที่จะนำท่านออกมาให้ประชาชนได้สักการะบูชาปิดทองนะคะ แรม4 ค่ำเดือน 11 ก็ประมาณปลายตุลาหรือต้นพฤศจิกาของทุกๆปีนะคะ จะมีกิจกรรมนะคะ ตักบาตรรอบโบสถ์พระ100 รูปนะคะ โบสถ์ของเราเนี่ยค่ะ ก็คือเดี๋ยวนี้เยอะมากก็เลยรู้รอบวัดนะคะพี่100แล้วก็มีนำท่านออกมาปิดทอง ให้ประชาชนได้เข้ามาปิดทองขอพร ที่เราขุดพบมานะคุณพี่ก็มีฐาน1ชิ้นส่วน ฐานกับองค์ท่านเนี่ยหลุดออกจากกันได้นะคะ หมายความว่าช่วงที่ขุดพบมานะคะ3ชิ้นส่วนด้วยกันก็มีองค์ท่านแล้วก็ฐานแล้วก็พระหัตถ์ซ้ายแต่คือไม่ได้หลุดออกจาก พระหัตถ์ของท่านนะคะไม่ได้หลุดออก ค่ะองค์ซ้ายมือนี่คือ องค์จำลองไว้เพื่อให้ปิดทองได้ค่ะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะขึ้นไปปิดทองด้านบน